สวัสดีครับ พวกเราเพชรรุ่งเรืองกลการนะครับวันนี้พามาชมอะไหล่ชุดช่วงล่าง ISUZU TFR หรือ ภาษาช่างที่จะชอบเรียกกันว่ามังกรทองครับผม โดยอะไหล่นะครับจะประกอบไปด้วยนะครับผม1เลยครับผมจะเป็นยางหนวดกุ้งครับผมคันหนึ่งใช้2ชุดครับ ต่อมาก็จะเป็นยางหูแหนบหลัง8ตัวครับผม บูทหูแหนบหน้า2ตัวครับ บูทปีกนกบน ครับผม4ตัวครบชุดครับ บูทปีกนกล่าง2ตัวครับครบชุด ยางจับกันโคลงหน้าตัว U ครับผม2ตัวครับ สกรูกันโคลงหน้า2ตัวครับผม โช้คอัพหน้าหลังจากแบรนด์ KYB ครับ เป็นน้ำมันครับตัวนี้ ลูกหมากปีกนกล่างจากแบรนด์ซีร่า ลูกหมากปีกนกบนจากแบรนด์ซีร่าเช่นกันครับผม ผ้าเบรกหน้าจากแบรนด์ IFK มีแผ่นรองมาให้ด้วยครับยี่ห้อนี้ ก้ามเบรกหลัง NTN ครับผม4ฝัก ลูกหมากคันชักครับผม2คู่ หรือ4ตัวครับ คันส่งกลาง ครับผมอันนี้ก็แบรนด์ซีร่าเช่นกันครับผมพร้อมไปประกอบได้เลยครับ แล้วก็ต่อด้วยจบสุดท้ายนะครับกล้องยาพวงมาลัยครับผมซีร่าครับ อยากให้ทางร้านเราจัดอะไรหรือสอบถามรายละเอียด ทักมาได้เลยครับผม @353ZWZTG ครับทางร้านยินดีให้คำแนะนำและตอบทุกข้อสงสัย ที่ลูกค้าอยากจะรู้ครับผม ขอบคุณมากครับ